สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชม ช่องเกษตรบ้านๆนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวหัวสปริงเกอร์นะที่ผมได้ ทำการสั่งเอาไว้นะครับ ซึ่ง เป็นหัวสปริงเกอร์แบบใบบัวนะครับ เป็นหัวสปริงเกอร์แบบใบบัว อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ Shopee หัวหนึ่งนะครับตกอยู่ที่หัวละ 9 บาท นะครับ ทางร้านเขาจะมีบางร้านนะครับ จะมีจำหน่ายเฉพาะ แค่หัวตัวนี้แยกด้วยนะครับ เฉพาะแค่หัวตัวนี้อย่างเดียวไม่รวมข้อต่อ เฉพาะหัวนี้อย่างเดียวนะครับ บางร้านจำหน่ายอยู่ที่หัวละ 6 บาท นะครับ หัวละ 6 บาท แล้วก็บางร้านเขาก็จะจำหน่ายคู่กับข้อต่อนะครับ จำหน่ายคู่กับข้อต่อนี้ตกหัวละ 9 บาทนะครับ ดังนั้น ผมก็สั่งมาพร้อมกับข้อต่อเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปซื้อ ข้อต่อแยกด้วยนะครับ ก็คือมาพร้อมเสียบใช้งานเลยนะครับ หลักการทำงานนะครับ หลักการทำงานของ หัวสปริงเกอร์นะครับ หัวใบบัวตัวนี้นะครับ ก็คือ น้ำมันจะออกมาจากรูด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็มากระแทกกับ หัวทองเหลืองนะครับทำให้ น้ำนั้นบานเป็นรูปแบบใบบัวนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะ พาไปดู เรียกว่าน้ำนะครับที่ว่าได้จากหัวสปริงเกอร์นะครับ เท่าที่ทดลองใช้มานะครับ ทดลองติดตั้งถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ใช้ได้ดีสำหรับต้นไม้ ต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนหรือว่าปลูกผลไม้เนี่ยนะครับ ถ้าว่าจะติดตั้งหัวสปริงเกอร์นะครับ ติด หัวละต้นนะครับ หัวละต้นเอาไปตั้งตรงที่โคนต้นเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันรัศมีนะครับ มัน บานกระจายออกนะครับ รอบทรงพุ่มนะครับ ถือว่าเป็นหัวที่ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ องค์ประกอบนะครับของหัวสปริงเกอร์ตัวนี้มันไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็มีก็แค่ หัวทองเหลืองนี้ตัวเดียวนะครับ ซึ่งหัวทองเหลืองนี้ด้านในมันจะเป็นเกลียวนะครับ เป็นเกลียวขันลงไปนะครับ นี่นะครับ เป็นเกลียวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขันลงไป ในรูนะครับ ซึ่ง ขันลงไปในเกลียวอย่างเงี้ยมันไอระหว่างข้อต่อเวลาการขันเนี่ย นะครับไอจังหวะเกลียวที่ว่าหมุนเข้าไปเนี่ย เราสามารถตั้งเป็น เรียกว่าการกระจายของน้ำได้นะครับยิ่งขันไปลึกเท่าไหร่นะครับละอองน้ำ ก็จะไกลมากเท่านั้นนะครับ ก็คือหลักการมันแค่นี้เลยนะครับยิ่งเราขันลึกเข้าไปนะครับละอองน้ำก็ จะละเอียดแล้วก็เรียกว่ารัศมีนะครับ วงของมันจะไกลกว่านะครับ แต่ถ้าว่าจะให้สวยนะครับเท่าที่ผมได้ลองก็คือ ขันเข้าไปให้สุดเกลียวนะครับสุดเกลียวที่ นะครับสุดเกลียวของหัวทองเหลืองนะครับ เรียกว่ารัศมีของน้ำกำลังสวยนะครับ นี่นะครับผมจะตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับหรือจะขันเข้าไปอีกก็ได้นะครับก็จะได้ ความละเอียดแล้วก็รัศมีที่ไกลขึ้นนะครับ ข้อแนะนำนิดนึงนะครับถ้าว่าติดตั้งหัวสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ เศษขยะนะครับมันจะไปอุดตรงรูตรงนี้ได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ดังนั้น ถ้าว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะ นำหัวสปริงเกอร์ใบบัวนี้ไปติดนะครับแนะนำให้ ติดในส่วนของกรองเกษตรนะครับเพื่อที่จะช่วยกรองขยะนะครับ จะช่วยได้นะครับ ถ้าว่าน้ำสะอาดก็ไม่มีปัญหานะครับถ้าน้ำที่ไม่มีเศษขยะ ปะปนนะครับก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าว่าเศษขยะอุดตันนะครับวิธีแก้ก็ขันออกนะครับขันหัวน็อตทองเหลืองนี้ออกแล้วก็นำไปล้างนะครับวิธีการทำความสะอาดก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ซึ่ง อันนี้ถามว่าถ้าพูดถึงความคงทนนะครับอันนี้ผมคิดว่า น่าจะทนกว่าหัวสปริงเกอร์ทั่วๆไปนะครับเนื่องจากว่าหลักการทำงานมันก็คือ น้ำพุ่งออกมาจากรูนี้นะครับแล้วก็มากระแทกกับหัวทองเหลืองนะครับแล้วก็เกิดการกระจายของน้ำนะครับ โดนแดดโดนฝนนะครับมันก็จะไม่มีผลกระทบต่อ หัวทองเหลืองตัวนี้นะครับ ดังนั้นมันจะต่างกับหัวสปริงเกอร์ทั่วๆไปนะครับเมื่อหัวสปริงเกอร์ทั่วๆไปมันจะเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กหรือว่าเป็นพลาสติก เวลาใช้ไปสักระยะหนึ่งเหมือนพลาสติกมันก็เกิดจากการ แตกนะครับแตกกรอบนะครับนี่ก็คือข้อแตกต่างนะครับอันนี้น่าจะทนอยู่นะครับอันนี้ผมก็เพิ่งลองใช้นะครับเดี๋ยวก็ต้องลองดูกันยาวๆนะครับ โอเคนะครับหลักการก็การทำงานก็มีอยู่เท่านี้นะครับสำหรับหัวสปริงเกอร์ใบบัวนะครับเดี๋ยวมาชมนะครับน้ำละอองน้ำที่ได้กันนะครับที่ได้จาก หัวสปริงเกอร์ใบบัวตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับกับ แปลงม33นะครับ1แถวนะครับอันนี้ผมติดกับ ไดโวขนาด1นิ้วนะครับก็ขนาด4หัวนะครับ4หัวของสปริงเกอร์นะครับกำลังได้ปริมาณน้ำที่กำลังสวยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไป รับชมละอองน้ำที่ได้จากหัวสปริงเกอร์ใบบัวตัวนี้กันครับ นะครับรัศมีของน้ำนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ1เมตร50นะครับได้ประมาณ1เมตรนิดๆนะครับ อันนี้ต่ออยู่กับ ปั๊มไดโวนะครับปั๊มจุ่ม ขนาด1นิ้ว นะครับก็ปริมาณน้ำก็จะได้ ประมาณนี้ นะครับ1เมตร50น่าจะได้อยู่นะครับขึ้นอยู่กับว่า ขนาดของปั๊มที่ เพื่อนๆนั้นใช้ด้วยนะครับถ้าว่าใช้ปั๊มที่มีขนาด แรงนะครับน้ำก็จะได้เปิด ปริมาณการกระจายของน้ำก็จะได้มากกว่านี้ นะครับอันนี้เป็นการ ทดลองกับ ปั๊มไดโวขนาด1นิ้ว นะครับ การกระจายนะครับก็จะเป็นในรูปของ ใบบัวนะครับเป็นรูปของใบบัวนะครับ นี่ก็คือ การทำงานของ หัวสปริงเกอร์ใบบัวนะครับ ส่วนเดี๋ยวระบบน้ำของ แปลงม33เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้เพื่อนๆนั้นรับชมได้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูกันอีกทีนะครับในส่วนของระบบน้ำ แปลงพริกมะเขือนะครับของม33นะครับ นี่นะครับปริมาณน้ำก็จะได้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับรัศมี อยู่ที่ประมาณ1เมตร50นะครับก็ เพียงพอนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ ความแรงของปั๊มน้ำนะครับที่ว่าใช้ด้วยนะครับถ้าว่าใช้ปั๊มที่มีขนาดแรงนะครับ การกระจายของน้ำก็จะดีขึ้นนะครับก็ จะสามารถต่อเปิดพร้อมกันได้หลายๆหัวนะครับแต่สำหรับใช้ปั๊มไดโวขนาด1นิ้วนะครับ ก็เปิดได้อยู่ที่7หัวนะครับ7หัวกำลังสวยนะครับแต่ถ้าว่าเปิดมากกว่า7หัวนั้น จะไม่ค่อย เรียกว่าการกระจายของน้ำนั้นจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็7หัวนะครับสำหรับไดโวขนาด1นิ้วนะครับ หรือว่า4หัวนี้ก็คือเต็มประสิทธิภาพนะครับ4หัวคือเต็มประสิทธิภาพ คือการกระจายนะครับวงของน้ำที่ได้ก็คือสม่ำเสมอกันทั้ง4หัวนะครับก็คือ balance กับ ความแรงของไดโวขนาด1นิ้วนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือ ผลที่ได้นะครับจากหัวใบบัวนะครับ สปริงเกอร์หัวใบบัวนะครับ โอเคครับผมก็ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ครับอันนี้ก็คือไดโวนะครับที่ได้ทดลองกับหัวสปริงเกอร์ ใบบัวเมื่อสักครู่นะครับ ก็ขนาดนะครับมาดูสเปคของไดโวตัวนี้นะครับ220 โวลต์นะครับ ไฟบ้านนะครับแล้วก็ 250 วัตต์ นะครับมีไดโวนะครับขนาดไดโว จำนวนของวัตต์นะครับ ถ้าว่าจำนวนของวัตต์มากขึ้นนะครับก็ความแรงของน้ำก็จะได้ในปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับอันนี้ เป็นขนาดความแรงอยู่ที่250นะครับมันจะมี370ก็มีนะครับในส่วนของขนาดของวัตต์นะครับ วัตต์เยอะขึ้นนะครับปริมาณของน้ำก็จะได้มากขึ้นนะครับมอเตอร์มันจะแรงขึ้นนะครับอันนี้ถ้าว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เดิน ทำสวนนะครับแล้วก็ ใช้ปั๊มไดโวนะครับปั๊มจุ่ม ขนาดอยู่ที่250 วัตต์นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับถ้าว่าต่อกับหัวสปริงเกอร์ใบบัวเหมือน ของผมนะครับจะได้อยู่ที่4หัวนะครับ4หัวกำลังสวยนะครับแต่ถ้าว่าเปิดให้ เต็ม limit ของเขานะครับจะได้อยู่ที่7หัวนะครับ7หัวก็คือเต็ม limit แล้วนะครับถ้าว่ามากกว่า7หัวนั้น ปริมาณน้ำจะเรียกว่าวงของน้ำนั้นจะ แคบลงทันทีนะครับจะแคบลงมากนะครับดังนั้น7หัวกำลังได้นะครับแต่ถ้าว่าเป็นไปได้ก็คือ4หัวนะครับถ้าว่าอยากเปิด หลายๆหัวนะครับก็ให้หาปั๊มนะครับหาซื้อปั๊มไดโวที่ ปั๊มน้ำหรือว่าปั๊มไดโวก็ได้นะครับให้มีขนาดกำลังวัตต์ที่เยอะขึ้นนะครับโอเคนะครับ นี่ก็คือปั๊มจุ่มหรือว่าปั๊มไดโวที่ผมได้ใช้ต่อกับ หัวสปริงเกอร์ใบบัวนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ